สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มา รีวิวใช้งานจริงกับเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย MAKITA DCL หนึ่งแปดหนึ่ง F ตัวเครื่องนะครับออกแบบมาให้ มีน้ำหนักน้อยกระทัดรัด สะดวกสบายครับ หยิบใช้เมื่อไหร่ก็ได้ หยิบใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับ หยิบใช้ได้บ่อยขึ้นกว่าเครื่องดูดฝุ่นที่มีสายใหญ่ๆ เพราะ ตัวนี้ก็บอกว่าไร้สายก็สะดวกดีครับ ไม่ต้องหาสายพ่วงให้เปลืองเวลา ขนาดความแรงของ MAKITA DCL หนึ่งแปดหนึ่ง F ก็มีอยู่สองระดับนะครับ มีเบา กับแรงแค่นั้นเอง ผม ดูดฝุ่นที่บ้านของผมเองผมจะใช้ทั้งสองแบบนะฮะ ถ้ามีฝุ่นเยอะมี เศษขยะเยอะผมก็ใช้แบบแรง ตอนนี้ก็ ก็ดูดแบบ โหมดแรงนะครับ ก็เสียงดังหน่อย เพราะว่าเป็นมอเตอร์ ที่ใช้แปลงถ่าน แต่ความสะดวกของเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ก็คือ บังคับทิศทางง่ายครับ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไปตามมือได้เลย เข้าซอก ซอนได้สะดวกครับ ออกแบบมาให้เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่กระทัดรัดครับ ใช้งานได้ตาม ในห้องในบ้านใช้ได้ใช้ได้หมดฮะ สะดวกดีครับ ในห้องนอนก็สะดวกนะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็ดูดไปเรื่อยๆครับ ปกติก็ดูดฝุ่นอยู่แล้วครับ นี่ใต้ตู้ฮะ มีไฟ แอล อี ดี ก็ส่องให้เห็น รู้ว่ามีอะไรอยู่บ้างครับ ก็พอเห็นรายละเอียดครบ นี่ครับ แล้วก็ เมื่อ ขยะมันเต็มไซโคลนแล้วก็เปิดไซโคลนแล้วเคาะทิ้งไปออกไปแล้วก็เอามาใส่ ดูดต่อ แนะนำนะครับไซโคลน Makita เป็น ออปชันที่ต้องซื้อเพิ่มครับ แต่ใช้งานคุ้มค่าแน่นอนครับผม ใครคิดว่าที่จะหา ซื้อเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ตัวนี้แนะนำนะครับ MAKITA DCL หนึ่งแปดหนึ่ง ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ